เราอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเพราะว่าต้องทำกิจวัตรหรือว่าการปฏิบัติที่อาจจะดูซ้ำไปซ้ำมาสร้างจังหวะก็สร้างกันเป็นชั่วโมงเดินจงกรมก็เดินกันเป็นชั่วโมงทั้งวันก็มีแต่สร้างจังหวะเดินจงกรมนะเป็นหลักสำหรับคนใหม่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แต่ว่าจะไปมองว่ามันเป็นเรื่องซ้ำซากทาซ้ซําๆมันไม่ใช่แปลว่าเป็นเรื่องซ้ำซากชีวิตเราจเจริญได้ก็เพราะการทําสิ่งซ้ซําๆกันเราก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่แค่นั้นแหละเราอยู่ได้ก็เพราะการหายใจเข้าหายใจออกแค่สองอย่างเท่านี้แหละหัวใจเราก็เต้นแล้วเต้นเล่ามันก็เต้นซ้ําๆกันไม่รู้กี่ล้านครั้งแล้วถ้ามันไม่เต้น รือมันเต้นผิดจังหวะเปลี่ยนจังหวะเพราะมันเบือ่อมันอยากจะเต้นจังหวะใหม่ๆบ้างเรานั่นแหละที่จะเดือดร้อนมันก็เต้นจังหวะนี้แหละแค่นี้ก็เพราะมันเต้นจังหวะซ้ำๆไปซ้ำๆมานี่แหละก็ทำให้เราอยู่ได้ทุกวันเราก็ต้องกินข้าวก็กินข้าวทุกมือ้อทุกมือ้อทุกมือ้อมันก็ทำให้เราอยู่ได้ถ้าจะไปเปลี่ยนกินข้าวไม่เป็นเวลาบ้างมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกินตีหนึ่งมัง่งเอาเดี๋ยวกินมงเช้ามัง่งนะเดี๋ยวกินสามทุ่มมัง่งให้มันแปลกๆกออกไปให้มันดูใหม่ออกไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา,เาชีวิตเรานี่ที่จเจริญม,มาได้ก็เพราะการทำสิ่งซ้ำๆอย่าไปคิดว่ามันต้องทำอะไรใหม่ๆแปลกๆอันนั้นมันเป็นเรื่องของกิเลสแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามปกติแม้แต่การเรียนหนังสือของเรา เราเขียนกอไก่ขอข่ได้ก็เพราะเราทําซ้ําๆจะท่องศัพท์จะท่องอาขยายก็ต้องท่องซ้ําๆนะสับบางตัวนี่กว่าจะจําได้มันต้องท่องจาไม่รู้กี่ครั้งให้เราอย่าไปรังเกียจอย่าไปไหนแหนงการทําอะไรซ้ําๆนะเดี๋ยวนี้เราไปเชิดชูว่ามันต้องมีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอฟังเพลงไม่กี่ครั้งก็เบื่อแล้วก็ต้องมีเพลงใหม่ต้องมีเสื้อผ้าชุดใหม่ต้องมี อาหารแปลกๆใหม่ๆแม้แต่ยาสีฟันก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อกันไปเรื่อยเราไปเชื่อชูให้ความแปลกความใหม่จนลืมไปว่าของที่ทำซ้ำๆนี่แหละมนันเป็นเป็นหลักเป็นแกนเป็นพื้นฐานของการดาเนินชีวิตที่เราปฏิบัตินี่จะว่าไปนี่มันก็นักงยังด้ว,ว่าสบายนะให้เรานึกถึงนะชาวนาชาวไร่นี่เขาทำงานหนักกว่าเราเยอะตื่นเช้า ต้องไปนาต้องไปไร่นะต้องไปตากแดดตากฝนนะจับจอบจับเสียมขุดดินกว่าจะกลับมาก็คัามืดาง,งานที่เราทำยิง่งสบายกว่าแม่ค้านี่ต้องตื่นมาตีสามตีสี่ 3, 4, แล้วก็กินไม่เป็นเวลาต้องอยู่ในตลาดต้องเจอกับอะไรต่ออะไรมากมายหรือว่าเป็นประเภทต้องหาชา้กากิน่ํากรรมกรก็ยิ่งแล้วใหญ่ต้องเสี่ยงอันตรายตากแดดตากฝน ไม่รู้จะมีกินหรือเปล่าแต่นี่เราอยู่นี่ก็เรียกว่ากินอิ่มนอนอุ่นไม่ได้ใช้แรงอะไรเจอแดดมากเราก็หลบเข้ามาในตาลาในกุติฝนตกก็ยังมีที่พักพิงไม่ต้องไปคอยดิ้นรนเอาตัวรอดก็เพียงแต่ว่าทำในสิ่งที่มันอาจจะดูซ้ำๆนะแต่ที่จริงมันไม่ซ้ำซากนะมันไม่จำเจหรอกเพราะว่าการดูใจเนี่ย ให้เราสังเกตดนะูใจของเราถ้าเราดูใจของเรามันก็จะเห็นว่ามันออกมาใหม่ๆอยู่เรื่อยมันมีลูกไม้ใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยมันไม่ใช่เรื่องซ้ำซากแต่ว่ามันเพียงแต่เป็นกิจวัตรที่เราไม่คุ้นแต่พอทําไปทําไปก็จะเริ่มคุ้นนะแล้วการปฏิบัติก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายก็ต้องยอมนะต้องยอมสู้กับจิตที่มันไปยศจิตตอนนี้เรามันใหม่ๆม,ม,มันจะไปะยศ มันมันเสพติดกับผัสสะมันเสพติดกับรูปรสกลิ่นเสียงมันเสพติดกับแสงสีเสียงในชีวิตประจําวันปรทัศน์เอ่ยนะอาหารอร่อยอร่อยเอ่ยผู้คนที่ได้พูดคุยกันสนุกสนานพอเข้าไปเสพมันเขามันก็ติดพอเขามาอยู่ที่นี่มันก็โหยหาโหยหารสชาติเดิมๆหรือว่ารสชาติใหม่ๆมันก็เหมือนคนที่ติดยานะ พอไม่ได้เสพยาพอไม่ได้เสพบุหรี่หรือไม่ได้กินกาแฟามันก็จะพยศปั่นป่วนเรื่อวลงแดงในการเสพติดในผัสสะแสงสีเสียงก็เหมือนกับการเสพติดชนิดหนึ่งพอไม่ได้เสพอย่างที่เคยเสพมันก็ป่วนเป็นอาการลงแดงอีกแบบหนึ่งเป็นอาการลงแดงทางผัสสะอันนี้เราก็อย่าไปยอมแพ้มันต้องอดทน บางทีก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเองบ้างนะให้กำลังใจตัวเองให้สู้อย่างพระที่ท่านปฏิบัติในสมัยพุทธกาลนี่ท่านก็มีหลายวิธีวิธีหนึ่งก็คือการปลุกปลอบจิตใจตัวเองให้สู้จิตเอ๋ยจงตื่นเถิดนะเจ้าจงทำตนให้เป็นที่พึ่งนะเพราะว่าทำตนให้เป็นที่พึ่งนั่นแหละก็จะได้ที่พึ่งที่หาได้ยากบางทีท้างก็ปลุกนะให้ตื่น ให้กำลังใจจิตใจงตัวเองให้พยายามมีความเพียรเพื่อให้จิตเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้แต่บางท่านนั้นก็รู้ววิธีนี้ไม่ได้ผลท่านก็ใช้วิธีตำหนนะิเจ้าจิตตัวร้ายนะเราจะไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของเจ้านะกามนี้เป็นของเผ็ดของแสบเราจะมุ่งแต่พานิพันธ์อย่างเดียวนี่ท่านก็บางท่านก็พูดอย่างนี้เลยตำหนิจิต ว่าเราจะไม่ยอมอยู่ในอำนาจของเจ้าเจ้าไม่รู้หรือว่ากามนี่เป็นสิ่งเผด็ดแสบการในที่นี้ก็หมายถึงรูปรสกกินเสียงที่มันน่าพึงพอใจอก,ากามมันเป็นสิ่งที่เผด็จแสบเป็นทุกข์เจ้าจะทุกข์ไปกับมันหรือนะเราจะไม่ยอมอยู่ในบังคับของเจ้าเพราะเราจะมุ่งแต่พระนิพพานแต่บางท่านบอกว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลนะจะปลุกปลอบจิตก็ไม่ได้ผลนะจะตำหนิมันไม่ได้ผลก็ต้องด่ามันเลยนะเจ้าจิตผู้ชั่วช้า เจ้าจะเพลินกิเลสไปอย่างเือนเดิมไม่ได้เราจะบังคับเจ้าให้อยู่ในอำนาจเราจะปลูกเจ้าให้อยู่กับสติเอาไว้บางทีต้องว่าันอย่างนี้เลยตำหนิมันแรงๆก็ต้องมีหลายวิธีนะเรื่องของใจเนี่ยบางทีก็ต้องปลูกปลอบให้กําลังใจพอปลูกปลอบให้กําลังใจมันก็กลับเระทดเระถวยกลับกลายเป็นอ่อนแอขึ้นมาก็ต้องตำหนิบ้างตำหนิไม่ได้ผลก็อาจจะต้อง ตว,วาดใส่พระที่ท่านใช้วิธีการเหล่านี้ที่พูดมาก็ได้ผลนะท่านก็ได้บรรลุธ,ธรรมจากการที่รู้จักเกี่ยวข้องกับจิตใจของตัวเองใจนี่มันก็มีหลายแบบหลายรสนะให้เราศึกษาดูใจของเราการที่มาเจอกับสภาพที่ลำบากในทางจิตใจมันไม่ใช่ลำบากทางกายแต่มันลำบากทางจิตใจหมายความว่าจิตมันไม่สามารถจะ ทําตามความเคยชินได้อยู่ที่บ้านเนี่ยจิตมันสบายจิตมันอยากไปกินเราก็ไปกินตามมันจิตมันอยากดูหนังเราก็พามันไปเสพหนังจิตมันอยากจะไปเที่ยวเราก็พามันไปเที่ยวเรียกว่าเราอยู่ในอำนาจของมันตลอดแต่พอมาอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ยมันก็จะอึดอัดมันก็จะต่อสู้มันก็จะกระสาบกระ่ายมันก็จะพะยศ ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นอาการของมันการที่พาตัวเองมาอยู่ในที่ลำบากมันก็ได้เห็นนะรู้จักจิตใจของเราจริงๆคนเราเนี่ยอย่างที่เราก็เคยสังเกตได้คนเราเวลาอยู่ในที่สบายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เห็นตัวเองเท่าไหร่เหมือนกับเวลาเราสบายเราเรามั่งมีก็มีใครต่อใครมาหาทุกคนก็อยากเป็นเพื่อน อย่างตอนนี้พวกที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญเงินก็มีเพื่อนเยอะมีญาติเยอะใครๆก็มาเสนอตัวเป็นเพื่อนใครๆก็มาเสนอตัวเป็นญาติในสภาพแบบนี้ไม่รู้เราว่าใครเป็นใครไม่รู้เราว่าใครจริงใจไม่จริงใจแต่พอลำบากก็จะได้เห็นเลยว่าเห็นความจริงว่าใครจริงใครเทียมใครเป็นมิตรแท้ใครเป็นมิตรเท,เทียมฉันได้ก็ฉันนั้นเวลาจิตมันลำบากเนี่ย จิตมันก็จะเห็นเลยจิตเราก็จะเห็นจิตเลยว่ามันเป็นยังไงธรรมชาติของจิตเป็นยังไงเวลาลำบากแล้วคนไหนที่จิตสู้คนไหนที่จิตอ,อ่อนแอก็ได้เห็นตรงนี้ถ้าอยู่ในสภาสถานการปกติเราไม่ค่อยเห็นหรือรู้จักจิตใจของเราเท่าไหร่ผู้นั้นคือไม่ค่อยรู้จักตัวเองแต่พอได้มาอยู่ในสถานที่แบบนี้ก็ได้เห็นเห็นตัวเองเห็นจิตใจของตัวเองว่ามันจริงแค่ไหนให้ความยากลำบากนั้นเป็นของดี เพราะฉะนั้นเราก็ให้เรามองหัดมองในแง่นี้บ้างอย่าไปหัดมองในแง่ที่ว่าโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลยมันไม่มีประโยชน์ที่จะบน่นที่จะข่ำครวญไปคิดถึงความสุขสบายที่ทำอะไรได้ตามอำเภอใจในอดีตอันนั้นไม่เป็นประโยชน์ให้เรามายอมรับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะมองมันในแง่ดีว่าเออ,อยังดีกว่าไปเป็นชาวนาชาวไร่ยังดีกว่าพวกรมกรมกรที่เขาต้องอาบเหงือต่างน้ําให้เราก็แค่เดินไปเดินมาแค่ยกมือสร้างจังหวะถ้ามันจะตายก็ให้มันรู้ไปต้องบอกกับใจของเราอย่างนี้ต้องสู้หาวิธีที่จะทำให้จิตใจของตัวเองนะมันมีกำลังขึ้นมาและสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เราระลึกว่า มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะทำสี่หวันแต่ว่าถ้าทำอย่างจริงจังจริงจังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงซีเรียสนะอย่าทำด้วยอาการที่หน้าดำค่ำเคร่งปฏิบัตินี่มันปฏิบัติแบบแบบแบบไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเอาเป็นเอาตายอยู่แล้ววางใจให้ดีวางใจให้สบายสบายแต่ทำเรื่อยๆนะถ้าเราวางใจแบบนี้4ีห้าวันมันก็จะได้ผลที่คุ้มค่า สามารถจะไปใช้กับชีวิตของเราที่เหลือได้วิชาบางอย่างความรู้บางอย่างมันก็ใช้ได้เพียงบางขณะบางช่วงการฝึกบางอย่างมันก็ได้ใช้เพียงบางสถานการณ์เช่นท่านั้นเองอย่างผู้ที่ฝึกโอลิมปิกมาเนี่ยเด็กๆนะมาฝึกยิมนาสติกเพื่อจะไปแข่งโอลิมปิกตั้งแต่หขวบตั้งแต่หขวบก็ถูกดึงมาฝึกกันแล้ววันละสิบชั่วโมง เหยียดแข้งเหยียดขาทำสารพัดเป็นเวลา78ปีเพื่อจะได้มาเล่นโอลิมปิกแค่ไม่กี่ชั่วโมงแค่ไม่กี่วันพวกวิ่งแข่งก็เหมือนกันวิ่งมาเป็นหลายๆปีเพื่อจะได้มาแข่งกันร้อยเมตรนี่ก็แค่10วินาทีแค่นั้นแหละเสร็จแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้อีกโอลิมปิกเที่ยวนาอาจจะไม่ได้เข้ารอบกับเขา ฝึกมาแทบตายเป็นปีเป็นสิบปีได้ใช้แค่3-4วันหรือผู้ที่เป็นพนักงานตอน này, ้อนรับโอลิมปิกนี่ก็เหมือนกันฝึกมาเป็นปีนะเพื่อมาทำหน้าที่การเชิญเหรียญฝึกฉีกยิ้มวันละหลายชั่วโมงเป็นเดือนนะยิ้มโดยการคาบตะเกียบแล้วยิ้มฉีกยิ้มให้ได้เห็นฟันหกถึงแปซี่เป็นชั่วโมงชั่วโมงยืนให้ตรงเอาหนังสือวางไว้บนหัวไม่ให้ตกลงมา ใครทำหนังสือตกลงมาก็ถูกตัดคะแนนแล้วก็ไอ้ถูกไล่ออกตกรอบไปไม่ได้ยืนป่าป่ายืนไปชั่วโมงเอาเข่าหนีบกระดาษเอาไว้ก็ฝึกมาเป็นเดือนนะเป็นเดือนเดือนเพื่อจะมาใช้แค่สองอาทิตย์เท่านั้นแหละแล้วหลังจากนี้คงไม่ได้ใช้อีกแต่การปฏิบัติของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ทําแค่สามสี่วันแต่ว่า ถ้าทําให้ดีทําให้เป็นมันก็มีประโยชน์เกื้อกูลเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเจอทุกข์นะก็แก้ทุกได้ให้ความทุกข์นี่มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกล้วนๆน,นะแต่ที่จริงแล้วอยู่ที่ใจของเราเป็นหลักมันอยู่ที่ว่าเราวางใจอย่างไรถ้าเราหัดดูใจแล้วก็ฝึกใจของเรานะอย่างสม่ำเสมอให้สตินะเข้ามาครองใจ อันนี้มันจะช่วยทําให้เราสามารถจะเผชิญกับความพันผวนปลวนแปรในชีวิตได้ชีวิตนี้มันก็มีขึ้นมีลงมีได้มีเสียนะมีเจอมีจากมีพบมีพลาดก็เรียกว่าโลกธรรมชีวิตเป็นอย่างนี้บางทีก็ราบเรียบบางทีก็เหมือนกับมีพายุเป็นเรื่องที่เราคุมไม่ได้ไม่ว่าเก่งแค่ไหนบางทีก็ธุรกิจก็ต้องล้มละลายไม่ว่าเก่งแค่ไหนก็ต้องเจอกับ นะความสูญเสียของลูกบ้างของเมียบ้างของตัวเองบ้างความเจ็บความป่วยสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครจะควบคุมได้เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันป่วยการที่จะโทษชะตากรรมมันป่วยการที่จะไปโทษใครต่อใครว่าทำไมถึงต้องเป็นชั้นแต่ว่าสิ่งที่มันจะช่วยได้คือการวางจิตวางใจให้เป็นการฝึกจิตให้ดีก็ทำให้เราสามารถเจอแรงกระทบกระแทกได้ ในวัามันจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายถ้าเรามีสติรักษาใจไว้มันก็ทําให้จิตเราเป็นปกติได้ทางการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะถ้าเราปฏิบัติให้เป็นนะไม่ใช่เก่งแต่เรื่องการทําพิธีกรรมเก่งแต่เรื่องการให้ทานมีทานที่ไหนเราก็ไปที่นั่นหรือว่าเก่งในเรื่องของพิธีการพิธีกรรมอย่างนั้นมันไม่พอต้องให้ไปถึงใจให้ฝึกเข้าไปถึงใจ นะให้ใจเรามีสติมีปัญญาเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่หวั่นไหวไม่ว่าสุขหรือทุกข์เมื่อเกิดสุขหรือว่าเมื่อได้โชคได้ลาภจิตใจก็ไม่ยินดีปรับปลืม้มจนลืมตัวนะเมื่อสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปหรือว่าเมื่อประสบข้อกรรมใจก็ไม่ตกต่ำสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยสติและปัญญาเป็นหลักนะ ธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ยยังแรกที่เป็นประโยชน์กับเราคือมันช่วยทําให้เราเนี่ยตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นไม่ว่าบวกหรือลบไม่ว่าได้โชคหรือว่าเจอเคราะห์เราก็รักษาใจใปกติได้หรือว่าเวลาเจอสิ่งต่างๆเจอรูปที่น่าย,ยินดีใจก็ไม่เพลินได้ฟังคําพูดที่ไม่น่าย,ยินดีจิตก็ไม่ตกจิตเป็นปกติได้ อันนี้ต้องอาศัยธรรมะโดยเพราะสติและปัญญาทำให้ใจเรานิ่งสงบบางทีก็เรียกว่านะมีอินเสียสังวรอินเสียสังวรก็คือการที่รักษาใจให้เป็นปกติได้โดยที่ไม่ขึ้นไม่ลงไม่เกิดอาการชอบหรือชังไปตามสิ่งที่เห็นบางคนจ,จะบอกว่าโอ๊ยเวลาเจอสิ่งดีๆฉันสุขแต่ว่าเวลาเจอสิ่งไม่ดีฉันไม่ทุกได้ไหมมันทําไม่ได้ ใจที่สุขมากเวลาเจอสิ่งที่น่ายินดีพอเจอสิ่งที่ไม่น่ายินดีมันก็ต้องทุกข์มันเหมือนกับว่ายิ่งอยู่บนที่สูงมากเท่าไหร่ตกลงมาก็ยิ่งเจ็บไม่อยากตกลงมาเจ็บๆก็อย่าไปขึ้นสูงมากาใ,ใจที่มันปล่อยให้ลอยสูงเพราะยินดีในสิ่งที่น่าพึงปรารถนาเวลาพลาดพลาดจากสิ่งนั้นมันก็ต้องตกลงมาเจ็บเป็นธรรมดาั้งแต่ถ้าเกิดว่าเรา รักษาใจเป็นปกติได้เออได้โชคได้ลาบก็ไม่ได้ปล่อยใจลอยมากใครก็ชมเราเราก็ไม่เพลินนะเพราะเรารู้ว่าของพวกนี้มันเป็นของไม่เที่ยงเรารู้มนว่าเป็นของไม่เที่ยงเรารู้ว่สักวันหนึ่งสารเสริญก็จะกลายเป็นดินทาและเมื่อสารเสริญกลายเป็นดินทาเป็นคำตำหนิจริงๆเราก็ไ่ถูกคนที่ดีใจหัวเราะเวลาร้องไห้ก็ร้องไห้ดังนะ หัวเราะเสียงดังเมื่อได้สิ่งที่พึงปรารถนามันก็ต้องร้องไห้หรือกลายเกลี้ยวด้วยเสียงดังเมื่อพัดพลากจากสิ่งนั้นไปหรือเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาหัวเราะกับร้องไห้นี่มันมาด้วยกันหัวเราอด,ดังเท่าไหร่ร้องไห้ก็ดังเท่านั้นถ้าไม่อยากร้องไห้เสียงดังก็อย่าไปหัวราอด,ดังมันเป็นกฎนเกณฑ์ธรรมดาเท่านั้นเอง ดัน,นั้นในการที่เรามีสติเนี่ยมันก็ทําให้เราเจอสิ่งต่างๆเราก็ไม่ทุกข์อินเสียสังวรคืออันนี้ไม่ได้หมายถึงการควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายอันนั้นเป็นเรื่องศีลศีลนี่เป็นเรื่องการควบคุมกายวาจาแต่ว่าอินเสียสังวรนี่เป็นเรื่องของการทําใจฝึกใจธรรมะในพุทธศาสนานี่มันจะมีสองระดับระดับแรกคือเป็นการตั้งรับตั้งรับคือว่าเห็นอะไรก็ตามใจนิ่ง ต้องฝึกตรงนี้ด้วยไม่ใช่ฝึกให้ไม่เห็นอย่างเราฝึกเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปฝึกว่าอย่าไปมองอย่าไปดูนะภาพที่มันไม่น่าดูอย่าไปเล่นเกมที่มันอันตรายถ้ามันมีภาพลามกก็ต้องปิดกัน้นไม่ให้เด็กเห็นควบคุมเว็บไซต์ปิดเว็บไซต์หรือว่าปิดช่องทางไม่ให้เด็กเห็นอันนั้นก็มีประโยชน์อยู่แต่ว่ามันก็แก้ได้ไม่ตลอดมันไม่สามารถป้องกันได้ทุกเวลา ก็ต้องฝึกให้เด็กเนี่ยเขารู้จักะรักษาใจไม่ให้เป็นทุกข์หรือว่ากระเพื่อมหรือว่าไม่ให้จิตเป็นอกุศลเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่เด็กเขาก็ต้องสามารถจะเข้าไปเห็นจนได้ภาพที่มาทางอินเทอร์เน็ตภาพที่เห็นทางโทรศัพท์มือถือหรือคลิปวิดีโอมันแพร่หลายไปหมดแล้วจะปิดทางไม่ให้เด็กเห็นเป็นไปไม่ได้แต่ว่าต้องฝึกอีกทางนึงคือฝึกให้เด็กเขารู้จักมอง หรือว่าเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วจิตไม่กระเพื่อมจิตไม่เป็นอกุศลอันนี้เรียกว่าต้องมีธรรมะเป็นเครื่องตั้งรับตั้งรับเพื่อไม่ให้จิตนี้มันหวันไหวจิตเป็นอกุศลก็ต้องมีสติมีปัญญาสามารถที่จะมองให้มันเป็นธรรมดาได้หรือว่าสามารถจะเอามาใช้ใเป็นประโยชน์ได้อันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่คือนอกจากตั้งรับแล้วยังสามารถที่จะรู้จักเ่วยรู้จัก ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างพระในสายพุทธกาลนี้ท่านก็จะมีวิธีการหลายอย่างมีเรื่องเล่ามากมายอย่างบางท่านนี่ไปเห็นหญิงฟอ้อนลำนะแต่งตัวสวยงามแล้วก็ไล่ลำในทางที่กระตุ้นให้เกิดกำหนัดคนทั่วไปไม่มีการตั้งรับที่ดีเมื่อเห็นภาพเหล่านี้จิตก็เกิดกำหนัดเกิดเป็นอกุศลเพราะไม่มีสติแต่ว่า ท่านที่ฝึกดีแล้วท่านเห็นเหล่านี้จิตท่านก็สงบได้ไม่ใช่แค่สงบหรือนิ่งอย่างเดียวแต่ท่านก็กลับใช้สิ่งที่เห็นนะั้นให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยอย่างเช่นบางท่านก็มองว่าเนี่ยมันเป็นอุบายของมารมานี่มันอาศัยกามนี่มาเป็นอุบายมาเป็นกับดับเพื่อล่อให้เราตกเข้าไปในกามนั้นให้เราตกเป็นท่าของกามท่านพิจารณาเช่นนี้ก็เห็นโทษของกามว่าการ,รนั้นเนี่ยมันน่ากลัว เมื่อเห็นโทษของกลามนี้ท่านก็เรียกว่าปล่อยวางในกลามได้สามารถจะหลุดพ้นได้ขณะที่เห็นภาพที่มายั่วยวนนั่นเองอันนี้ก็เรียกว่านอกจากรักษาใจให้นิ่งได้แล้วยังเอาสิ่งที่เห็นนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในทางที่ทําให้เกิดการบรรลุธรรมได้อันนี้เรียกว่ามีโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิกา,การคือการคิดเป็นมองเป็นนะซึ่งเราก็ต้องสอน ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็สอนให้ลูกหลานหรือว่าสอนลูกศิษย์ของเราด้วยเกิดโยนิโสมณสิการคือคิดเป็นมองเป็นบางท่านนี่ถูกหญิงแพทยสยานี่มายั่วยวนมาชวนให้ลาศิกขาวามไปบริโภคการรมเงินเถิดนะเพราะว่ายัางหนุ่มยังแน่นเอาไว้ค่อยแก่แล้วค่อยมาบวชก็ได้เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองโลกนะคือว่าในขณะที่วัยหนุ่มก็ได้บริโภคกาม นะหรือได้เสพกามในวัยชราก็ได้ปฏิบัติธรรมยังไม่ต้องมาปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็ได้แต่ท่านที่ถูกย่อยู่แบบนี้จิตท,ท่านกลับนิ่งไม่หวั่นไหวไปตามคําพูดหรือว่าอาการที่ได้เห็นไม่เพียงแต่เท่านั้นท่านก็ยังมองต่อไปด้วยว่าโอ้นี่แหละคืออุบายของกามนี่แหละคืออุบายของมารที่มันใช้กามมาเป็นเครื่องล่อ มามันใช้การเป็นเครื่องลอยให้เราตกอยู่ในอำนาจของมันท่านมองเชน่นนี้ท่านก็เกิดโปรงขึ้นมาแล้วก็เห็นโทษของกลามถึง่ต้องปล่อยวางได้คือถ้ายังไม่เห็นโทษนี้ก็ยังยึดติดนะแต่พอเห็นโทษแล้วเนี่ยมันก็ปล่อยที่เรายังยึดติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้เพราะเรายังไม่เห็นโทษมันจรงิงจังพอท่านเห็นอย่างนั้นท่านปล่อยเลยก็บรรลุธรรมได้เหมือนกันมีพระที่บรรลุธรรมได้ท,ทั้งทั้งที่อยู่ตอนหน้าภาพที่มันชวนให้เกิดกำนัดหรือว่า กระตุ้นในทางการมาลาคาะแต่ว่ามันไม่เกิดผลแก่ท่านเพราะว่าท่านมีวิธีการตั้งรับมีวิธีตั้งรับที่ดีตั้งรับแล้วจิตนิ่งพอจิตนิ่งแล้วก็เอาสิ่งที่เห็นนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นอกจากไม่ขาดทุนแล้วยังกําไรแล้วธรรมะในพุทธศาสนาจะมีสองอย่างอยู่เสมอนะอันที่หนึ่งคือเป็นช่วยในการตั้งรับไม่ให้จิตเป็นทุกข์ไม่ให้จิตเ,เป็นอกุศลก็คือมีสติเจอแล้วก็ตามจิตก็นิ่งได้ เจอความพัดผ้าสูญเสียจิตก็นิ่งได้เพราะเห็นเป็นธรรมดาเพราะเห็นว่านี่คือโลกธรรมหรือเพราะมีสติรู้ทันจิตที่หวั่นไหวรู้ทันกำหนัดที่เกิดขึ้นรู้ทันโทสะที่เกิดขึ้นอย่างเช่นถูกตําหนิถูกต่อว่า,าคนธรรมดาก็ตั้งรับไม่ทันจิตก,ก็โกรธเกิดโทสะขึ้นมาแต่ว่าถ้าผู้ที่มีธรรมะมีสติก็สามารถที่จะรู้ทัน ปศาสที่เกิดขึ้นแล้วก็วางมันได้ก็ทําให้จิตเป็นปกตินิ่งได้หรือท่านที่ฉลาดคนนั้นก็เอาคําตาหนิของเขาเนี่ยแล้วมาพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นมีประโยชน์แค่ไหนคําตําหนินี่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ว่าประโยชน์มากหรือน้อยอาจจะมีประโยชนห้าสิบอร์5ซนอาจจะมีประโยชนสิบเปอร์เซอาจจะมีประโยชนห้าเปอร์เซนแต่ก็มีประโยชน์เหมือนกับขยะเนี่ย ขยะนี่ถ้าใช้เป็นมีประโยชน์ทั้งนั้นจะไปทําเป็นปุ๋ยก็ได้ถึงแม้ว่าขยะบางอย่างมันมีพิษเราก็เอาทิ้งไปได้เอามา recycle เอามา reuse ได้ขยะที่ทิ้งเนี่ยเป็นปุ๋ยก็ได้หรือว่าจะมาแยกเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกมาก,ก็ได้ให้คาําตําหนิก็เหมือนกันอย่าไปมอมมันเป็นขยะที่ไม่มีประโยชน์นะมันมีประโยชน์มากบ้างน้อยบ้างอยู่ที่ความฉลาดของเราว่าจะเอามาเลือกใช้แค่ไหน มีบางท่านอย่างเช่นเจ้าของเมืองโบราณซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเป็นคนรวยมากแต่ว่าเป็นคนที่ศึกษาธรรมเขบอกว่าวันไหนไม่ถูกตำหนิวันนั้นเป็นอัปมงคลคำตำหนิก็เป็นมงคลนะถ้าหากว่ารู้จักเมองรู้จักใช้แต่อย่างไรที่ต้องทำเพื่อทำใจให้มันนิ่งให้ได้เวลาถูกตำหนิดเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยชอบคำตำหนิเราเจอคำตำหนิแล้วจิตใจระหวันไหวบางทีเขาตำหนิเรื่องงานใจเราก็ทุกไปแล้วอันนี้เราต้องเรียนจาก พวกฝรั่งนะฝรั่งนี่เขาเวลาเขาตําหนิเรื่องงานเรื่องการเขาวิจารณ์เรื่องงานเรื่องการเขาวิจารณ์กันเต็มที่ถ้าคนถูกวิจารณ์หรือเจ้าของงานนี่เขาก็ไม่ไม่โกรธโมโหมากเพราะรู้ว่าสิ่งที่ถูกวิจารณ์นั้นคืองานไม่ใช่คือตัวเขาแต่คนไทยเราเดี๋ยวนี้เอาเราไม่แยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเราเอาตัวตวนไปผูกยึดติดกับงานพอวิจารงานก็เหมือนกับวิจารณตัวเราก็เลยพูดกันไม่ได้วิจารกันไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีนินทาแทนเพราะว่าพูดต่อหน้าไม่ได้ก็เรียกว่าเสียประโยชน์ทางพุทธศาสนาจะเน้นมากเลยว่าให้เรารู้จักใช้คําวิจารณ์คาตำหนิให้เป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าก็ยังเคยเปิดให้พระสงฆ์นิวิจารณ์ว่าพระองค์นี้มีอะไรที่บกพร่องมั่งอันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าเรามีท่าทีที่ดีเรามีธรรมะเป็นเครื่องตั้งรับเราก็สามารถจะรักษาใจไม่ให้กระเทือนไปกับ รูปรถกลิ่นเสียงต่างๆที่เข้ามากระทบได้มันเข้ามากระทบนะแต่ใจไม่กระเทือนมันเข้ามาทางตาแต่มันก็หยุดเท่านั้นมันไม่กระเทือนไปถึงใจเข้ามาทางหูมันก็หยุดแค่นั้นไม่กระเทือนมาถึงใจเพราะเราไม่ได้ยึดติดมาว่ามันเป็นตัวเป็นตนนะเมื่อใจไม่กระเทือนแล้วใจนิ่งแล้วก็สามารถจะใช้สิ่งที่เห็นเอามาให้เป็นประโยชน์ได้ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน ก็ยังรู้จักเลือกเฟ้นสิ่งดีๆที่มีประโยชน์เอามาใช้ในการพัฒนาชีวิตของเราเอามาเพิ่มพูนสติปัญญาของเราได้อันนี้เรกว่าต้องรู้จักมีธรรมเป็นเครื่องตั้งรับแล้วก็มีธรรมเป็นเครื่องใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งรับอย่างเดียวไม่พอนะต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่พบสิ่งที่เห็นเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยมันต้งยงครบถ้วนปล่อยวางอย่างเดียวไม่ได้นะปล่อยวางอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าไปลงมือทํา ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์อันนั้นแหละถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมได้ครบถ้วน